สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับว้าวบรรยากาศหน้าหนาวแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็กินสุกี้กันนะครับผมอ่าเชิญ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 ชวนเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆมากินสุกี้กันนะครับอ่าตอนนี้ผมก็มีเนี่ยครับ โอ้ตั้งหม้อตอนนี้ตั้งหม้อรออยู่นะครับ ตั้งหม้อแล้วก็มีเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูนะ แล้วก็ อันนี้เป็นใบโหระพานะ ผมใส่ใส่แล้วมันหอมดีนะฮะใบโหระพา แล้วก็ในส่วนของ ผักบุ้งผักบุ้งนะครับโอ้เสียวเขียวสดใสเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอนะครับรอรอน้ำเดือด อันนี้ก็เป็นผงปรุงรสใส่สักหน่อยนึง ผงนะครับผงปรุงรส ใส่สักหน่อยหนึ่ง โอเค นี่ก็พริกไทยครับพริกไทย มาครับมากินสุกี้กันนะครับผมอืมอันนี้ก็มีพริกพริกนิดหน่อยนะครับพริก ใส่แบบว่า ออกแนวสไตล์สุกี้จิ้มจุ่มนะครับสุกี้จิ้มจุ่มนะครับเดี๋ยวรออ่ารอน้ำเดือดก่อนแล้วก็ลงหม้อแล้วก็มากินด้วยกันครับมากินด้วยกันครับเนี่ยเชิญชวนน้ำบรรยากาศช่วงนี้อากาศเย็นๆสบายๆนะครับ แม้จะอยู่กรุงเทพ แม้จะอยู่พื้นที่กรุงเทพหรือว่าปริมณฑลนะครับช่วงนี้หนาวอากาศเย็นๆนะครับผม ค่ำค่ำคืนรู้สึกว่าจะ ดูในดูในแอปแอปพลิเคชันนะครับมันมันบอกว่า ประมาณสิบเจ็ดองศานะต่ำสุดนะครับผม สูงสุดนี่ประมาณยี่สิบหกองศานะครับผมยี่สิบหก ยี่สิบห้าองศานี่แอร์ แอร์อะไรนะเครื่องปรับอากาศบ้านเรานี่เลยทีเดียวนะครับอืมนะครับโอ้เย็นสบายมากๆนะช่วงนี้นะโอ้ ช่วงเช้า ช่วงเช้าผมตื่นมานะช่วงเช้าผมตื่นมาแบบว่า เออสะดุ้งเลยอะสะดุ้งเลยมันเย็นมากเลยนะมันเย็นมากโอ้ผมฝันเลยฝันว่าเอ้ยแม่งนอนอยู่อยู่อ่าอ่าในเผ่าเอสกิโมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมในในขั้วโลกเหนืออะไรเงี้ยตื่นสะดุ้งมาโอ้เย็นมากเลยเย็นมากเลยนะครับผมอืม นี่ครับเดี๋ยวน้ำก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะครับผม โอ้มาคนกันก่อนนะครับคนกันก่อน เพิ่นมาคนกันก่อนนะครับ ให้น้ำเข้ากันใส่น้ำปลาหน่อยดีกว่า ใส่น้ำปลาหน่อยครับ เพิ่มเพิ่มความเข้มข้นของน้ำซุปนะครับ มันหอมอร่อย สุดยอดเดียวเลยครับ โอเคครับผมใส่เนื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆครับ นี่ครับอืม เนื้อมันอาจจะแข็งติดกันนะแต่เป็นหมูสไลด์นะครับ เนื้อหมูนะครับแต่พอดีเอาไปแช่ในห้องฟิตนะครับผม ตามด้วย โหระพาครับใส่ไปใส่ไปเลยครับ ใส่ไป อ่ะให้ให้มันหอมครับให้มันหอม ตามด้วยตามด้วยผักบุ้งเลยครับ นี่ ของเราสายเขียวครับสายเขียว ใส่เข้าไปครับ นี่แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว นี่ มันจะไม่ออกแนวจิ้มแจ่วหน่อยครับ อืมมันจะหอมหอมโหระพานะครับ สุดยอดสุดยอด นี่ก็น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดของเรา อ่าเดี๋ยวเราใส่พริกนิดนึงนะครับใส่พริกเพื่อความแซ่บนะครับ นี่ครับพริกนะครับพริก ใส่เข้าไปเลยนะครับผม อืม แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ครับผม โอ้ตอนนี้ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ เรียบร้อยแล้วครับ น่าจะกำลังกินกำลังกินครับผม อืม นี่ครับ อืมร้อนๆเลยครับ โอ้ร้อนๆเลย นะครับอืม เดี๋ยวผมลองชิมชิมดูก่อนนะครับ นี่ครับ อืม ชิมให้เพื่อนๆได้ดูเลยครับ อืม อืม นุ่มอร่อย ร้อน หอม เอาเลยครับ มากินด้วยกันนะครับผม